แล้วทำไม
อยากจะติดต่อซื้อขายไง
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ โอเค ขอบคุณครับ Adam โอเค I will to um, introduce to a little bit โอเคขออนุญาตครับผมขออนุญาตอ่าในระหว่างที่ใช้นะครับอ่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
เข้าใจหาพรีเซนเตอร์นะ
ครับ
เหมือนมีอะไรตัวอะไรต่าง
มันเหมือนมีตัวอะไรไต่ใช่ไหมฮะมันเหมือนเหมือนว่ามันเป็นแข็ง
เหมือนพี่ตัวอะไรไต่ ไอ้อ้อยอะดีแล้วสงสารเขา
ใช่ค่ะใช่
นี่เธอไปเป็นพรีเซนเตอร์สิ
แบบตายตาย
เจ็บปวดไหมฮะปวดไหม
ไม่
ไม่ปวดเนาะ
บอกของแนนแนนรับของ
สบายไหมฮะ
ของยี่ห้ออื่นมาแล้ว
อยากจะเอาไปไว้ที่บ้านสักเครื่องไหมครับแบบนี้
อยากได้ค่ะแต่ว่า
เนี่ยหน้าคุณลีหนุ่มๆมาไปเป็นพรีเซนเตอร์เร็ว
โอเคนะครับโอเคปรบมือให้กับคุณพี่ด้วยครับผมนะครับขอบคุณครับนะครับก็นะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราอ่าใน part ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยให้
เอาอาจารย์
test กันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของ
อาจารย์ไปนั่งที่อาจารย์จะมา test ไง
ไม่ใช่เขาบอกว่าทำแค่ครั้งเดียวแล้วแต่ว่าก็จะเป็นของอาจารย์ครับอืมอืมอืมโอเคโอเคโอเคนะครับอ้าวเห็นเครื่องไปแล้วนะครับ เห็นประสิทธิภาพของเครื่องไปแล้วครับ และอยากรู้ไหมครับว่ามันจะทำเงินยังไงนะครับ มันจะทำเงินยังไงนะครับ และเราจะสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับหลักแสนหลักล้านจากเครื่องเครื่องนี้ได้ยังไง อยากทราบหรือยังครับ อยากอ๋อเงียบจังเลยนะครับ
อยากทราบ
อยากทราบเลยครับว่าเครื่องนี้มันจะทำเงินยังไง
อยากทราบ
อยากอ่าเดี๋ยวนะครับช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับอ๋อโอเคนะครับ ช่วงนี้นะครับอขอเสียงปรบมือนะครับดังๆนะครับเป็นการขอบคุณนะครับมิสเอลิสนะครับที่มาให้ข้อมูลของเราท่าน ซี อี โอ ของเราครับขอบคุณ thank you คุณเอลิสครับขอบคุณครับนะครับโอเคนะครับ see you โอเคช่วงต่อไปนะครับ
อ่า
อย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าเรานะครับมีวิธีการที่จะสร้างรายได้
เพียวเลี้ยง เพียวเลี้ยง
จากเครื่องมือนี้นะครับยังไงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับว่าท่านผู้นี้ครับพร้อมที่จะมาบอกแล้วว่าทำยังไงนะฮะถึงสามารถสร้างรายได้หลักแสน สร้างรายได้หลักล้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านพร้อมแล้วครับ พร้อมหรือยังครับผม
พร้อม
นะครับ เสียงปรบมือนะครับต้อนรับมิสเตอร์เนสท่าน ซี อี โอ ของเราเลยครับผมโอเค
Yes
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
Uh, can I use English?
ใช้ภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
Yes.
Uh, because I haven't learned Thai.
เพราะเต็งไม่ได้เรียนภาษาไทยเลย
But give me two months, I will learn Thai.
เดี๋ยว ขอเวลาสองเดือนจำไว้นะครับสองเดือนในการเรียนภาษาไทย
Okay? Thank you for everyone coming to BEAUTIFLY.
นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับดูธุรกิจ BEAUTIFLY วันนี้ BEAUTIFLY
<laughs> Okay, uh, do you know this product? It's the first time, right?
นะครับครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่เพราะเพิ่งจัดนะครับครั้งแรก
This product will famous to the whole world. Remember what I said, because